ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอด กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นถูกใจรับประกัน 30 วันนะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เนาะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม 300 ไลค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 4 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะการรับโบนัส 5% มาเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ในตอนนี้เนาะก็กำลังทดสอบระบบอยู่นะคะ ยังไม่สามารถเติมเงินกันได้นะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปนะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ก็เลขข้างบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างไลน์ข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะ แล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เพิ่มมาเนาะสำหรับสายซีรีส์จีนนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานครบ500 บาทแล้วนะคะ ก็สามารถรับไปเลย การดูซีรีส์จีนฟรีๆไปเลยนะคะ มากกว่า 300 กว่าเรื่องเลยเนาะอัปเดตกันทุกๆเดือนกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะ ไปดูยอดไลค์โพสต์ของเรากันเนาะ ก็ตอนนี้นะคะโพสต์นี้นะยอดไลค์อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 179 ไลค์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราค่ะจากเดิมเนาะมีแค่ 179 ไลค์นะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 547 ไลค์กันเลยนะ ก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยนะคะ แป๊บเดียวเองเนาะกดสั่งซื้อไปนะคะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วเนาะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ